อะไรกันบอสจีเด
บอสจีเอวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเสกสินกับเบสบอลนะครับ
อยู่ อยู่กับ ได้ครับ
นี่ก็อยู่กับ พี พี Gaming เดลคุงสลามคิวคุงแล้วก็ปาล์มยอดเยี่ยมเงินเชียงดองแล้วก็ฟอร์ด
ผมคนเดียว
ตอน
จอซีน่านะ
ตอนกระเทียมดอง
ใช่เจอกันเชียงดองเขาตั้งใจให้เอง
อาเทียดอ
มาเล่นเบสบอลกันเลยอ่ะ เขาบอกเลยเบลมาแล้วเบลทุกคนตบมือให้เบลหน่อยไข่กันเป็นสิบปี
โอ้โห
อะไรโอ้โหเองขังเขาไม่มีพริกเอามีมี เองทำอะไรเนี่ยสลาม
เราไม่ทำ
สลามน้อยใจดีกลายเป็นสลามน้อยใจร้าย
ฟอร์ดทำ ฟอร์ดไปไหนไม่รู้ ฟอร์ดวาง
เมื่อกี้พี่สลาวิ่งมาอย่างเท่บอกพุ่งเข้าหน้า
หน้าแตก ความหล่อเรา
แบบ ย่างหักเลยแบบจมูกหายเลย
ไม่มีไม่มีใครรู้ครับว่าหน้าสลามเป็นไงโคตรหล่อ ไป
หล่อตรงไหนวะ
เฮ้ยหล่อนะ
ที่โรงเรียนไม่หล่อเว้ย
เออหล่อ
มีแต่คนด่า มีแต่คนหล่อ
ใคร ใครล้อเองนะเขาเคลียร์ให้
อะไรอีกแล้วเนี่ย
หน้าเขาคิดอะไรอะไรอีก ยังไม่มีคนล้อเลย
เหล่ตรงไหนวะหล่อจัง
เฮ้ยหล่อนะเว้ยเขาว่าหล่อ
หล่ออะไร แค่ที่บ้านแหละแต่ที่โรงเรียนไม่หล่อ
หล่อ
อู้หูมีชุดอ่ะอุ้ยตาย
เออที่บ้านหล่อ มีชุดดิเพื่อน
ไปที่
มีชุด
คน
โรงเรียน
อ่ะตาย
เราไม่มีชุดเราก็แก้ผ้าดิเพื่อนใช่ไหมมีชุดก็แก้ผ้าเลือกเอาจะมีชุดหรือไม่มีชุดอะ
พี่ตอนพี่สลาไปโรงเรียนสงสัยพี่สลาเมอแต่งตัวไม่สวย
เอาตก ตกคู่
เวลาอยู่โรง
เออ
เวลาอยู่บ้านแต่งตัวยังจะไปออกแบบเดินนางแบบ
เวลาแฟนอยู่ เอาเดิน เดินตามแบบเนี่ยที่เขาใส่ชุดเชนเนลเขาไปเดินห้างนะเว้ย บอกชี้อะไร
เดินห้าง
ไม่มีใครรู้จักนะ
เออ
ไปเดินห้างไม่มีใคร
ต้องดังแบบบี้เดอะสกานะเว้ยอะไรเงี้ยเพราะว่า
มือ
มันรู้จักกัน
พี่สลา
ขับว่าอะไรวะ
นั่นสิ
ตก
ตก ไม่ใช่ตกแล้วตกเก้าอี้วะ
ดันเมาส์ดันเมาส์ตก แย่คลิปเสร็จแล้ว
น่าจะหล่อจริงบอกเลย
โอ้คลิปเสร็จแล้ว
เย้สามในเนื้อคลิปเสร็จแล้วตบมือตบมือ
เย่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 
เย้เย้ไอ้ฝนต่อไปดันต่อไปซูเปอร์แมนพี่แก๊กมามวยพี่แก๊กอู้อู้ตกอีกแล้ว
พี่จ๋า
ครั้งที่สองอะ เอ้ยเบลเองก็โหดนะเว้ย
พี่บอสบอกสอนด้วยสอนอะไรไปกับพี่
เองไม่เองไม่ต้องบินหรอกเป็นซูเปอร์แมนอยู่แล้ว
โอ้โห
ซูเปอร์แมน
ลูก
ที่นี่มีเยอะซูเปอร์แมน
สติ๊กสติ๊กสติ๊กใคร จัดการสีฟ้า
ออฟไง
สีฟ้ามันเป็นสีเดียวของเรา เราไม่ให้
มันไม่ถึงคนละ
เออเอาสองนาทีแล้วเพื่อน
เราไม่ให้ใครมาแยมแรก
หุยมันขโมยสีฟ้าเราเว้ยแก๊งซันนี่นะเว้ย
อุ้ยตายหมดเลย ตายหมดเลยตายหมดเลยตายหมดเลยเพื่อน
อุ้ยอีสลามอุ้ยสลามอะไร
ปอดเอ้ย
ตกใจไหม
ปาล์มยิงปาล์มยิง สีฟ้ามาสีฟ้าบุกสีฟ้าบุก
เออเลือดเยี่ยมกันเทียมดอง ไม่เป็นไร
โอ้ย
น้องสาวไปไหนมาจ๊ะให้พี่ชุบตีนไหมตกไปดิเออเรียบร้อย
โทรรู้
เออพูดได้มีเปิดไหมยัง
มือเต็มเต็ม
เปิดเปิด
หมายถึงเรียกถูก
นั่น
อ้าวมัน
ฮึดฮึดอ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 ึด
อ้อ
อันนึงเขาบอกเลยว่าแหลกมาก
อึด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  อือหือ
โอ้โหสลาเอง
โดน
พี่ลา
ต้อง
ฟอร์ดยิง
ไปบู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 
ลุยแล้วเพื่อน อุ้ยช่วยเขาด้วยเองอ่ะโดนลุมสามตัวเขาหนึ่งตัว
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> เขามาแล้วมาโอ้ยช่วยด้วยเขามองไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยกองกองกองอะ
บูม
อุ้ยเอง
กองอะ
ลัคกี้บีโบ
อ่ะทุบเลยเนี่ยเขาทุบ
เฮ้ยบอส
มาแล้ว
อะไร
ลงไป
ซุปเปอร์แมนมา
ทุกคน
โดน
แล้ว
อุ้ยมาอืมดีดี
แหละ
ขอคิวบ้างดิ อย่าแย่งกัน
โอ้ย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 เอ้ย
เขาต้องได้หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวมันหนึ่งสองตัว
เหลือเลือดครึ่งหัวใจ
ทำ support แล้ว คุณบอกบ๊ายบาย
ไม่มาไม่ทันเวลา เบลเบลโอ้ยโอ้โหเบลโอ้ยเบลโดนตบ
บอสลงไปไหนโอ้โห
พี่ฟอร์ดโคตรห่วยอ่ะ
เบล เบลตะโอ้โห
มาไม่ทัน
นี่ตกไป
อืม
ไม่พอต้องตายต่อ
ดี
สีแดงอะสีแดงอะ
จะ support ให้
สีแดงได้ค่ะเป็นเลือดนะ
สีแดงลัคกี้โบช่วยเราด้วยเราเหลือสองหัวใจ
ไม่เป็นไรเขาเป็นซุปเปอร์แมนอู้เครือตาย
ตายเลย
วิ่งมาโดนธนูยิงตาย
ไปปิดไปแล้วมัน
แทงหัวใจ
พี่ฟอร์ดว่าพี่ซุปเปอร์ขี้โม้มากกว่า
อุ้ยเต็มเต็ม แล้วหนึ่งจุดห้าใช่ไหมปิดดีกว่าโกง
โอ้โหเหล็กหนึ่งก้อน
เอาไอ้ฟอร์ดได้แต่ของ
เอ้ยจอดสินะอุ้มไม่ได้
โอ้ยเย้
เรื่องรู้กับฟอร์ดนะ
เฮ้ยเก็บทองด้วย
เออ
เบลเบลโอเบลกระตอก
ว่ะ ขอดโนรีเจน
เขารู้นิสัยของสลามเว้ยที่เรียนต้องพูดกับจอซีน่าชัวร์ เพื่อนสลามบอกไอ้ภูอะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ซีน่าเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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 มีทางหรอกเพื่อน
รู้ไม่รู้ พูดใช่ไหม เฮ้ยสลามวันนี้พูดว่า
นะ
วันนี้พูดว่าจอซีน่ามาชิงเนี่ยว่าแล้ว
พูด พูด
อุ้ยเอ็งเก่งเว้ย
ผักตกอย่าง easy
สลามน้อยใจดีของเรา
ใครมีธนูไหมเนี่ยมีธนูโอ้ my god
แต่ easy โคตรเก่ง มาดิมีธนูเขามีบล็อกอุดโอ้โหแม่ง
พี่ลุงเขาไม่บล็อกอุ้ย
ตาย
อะไรกันละ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเงียบสงบ
แล้วก็วางบล็อกเลยแล้วก็ลุงสอย
แม่งไม่มีอะไรเลย
ใช้สลามมาว่ะสองสิบห้าอัน
ฮะ
เขาใช้ ดาบไป
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเร็ว ทิ้งมาให้หมดเลยแบบลากทิ้งอ่ะกด control แล้วก็
อ๋อที่คุณลักกี้
Q อ่ะ นั่นแหละไปหมด
เฮ้ยโอ้โหโดของฟอร์ดได้หนึ่งอย่างเว้ย ที่กันตก
อะไร
อุ้ย
โอ้
คนมา
ไม่ได้โอ้โหฟอร์ด
คนมาคนมา
เองใจร้ายอ่ะ
ตอนไม่ได้คุณลักกี้อ่ะ
อ้าวธนู regen เริ่มแล้วมาเลย
มาเพื่อนเดี๋ยวเราให้นายยิง
มันบ้าหาย
โอ้โหยี่สิบเจ็ด
ฟอร์ด ฟอร์ดเอาไป ฟอร์ดไม่ได้เอา
พี่เล็กดาบไปหน่อย
เบลเหรอเบล ธนูออต้าพร้อมนะเบล
ขอ
เออธนู regen ก็พร้อม
เอาดาบเหล็กหน่อยพี่ขอดาบในตำนาน
ธนูออต้ากับ regen พร้อม
ขอดาบในตำนาน
ได้จ้ะดาบที่แรงที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้
อ่ะดาบที่แรงที่สุดจ้ะ
เป็นเกย์เหรอ
กากที่สุด
เอาแม่เอาดีดีดี
ไม่มีจริงๆมีแค่ทองหนึ่งก้อนเอาว่า
เอาเอาเงาขอสเต็ง
หนึ่งก้อน
พี่แลกแกสเต็งมาสองหน่อย
และธนูออต้า ครับ
ใครเปิดพัดลมเอา
อ้าวโอ้โหอยู่ดีก็มันโด โอ้ my god
เอา
ไม่เอาไม่มีใครเฝ้ากลางเลยเหรอ
มีวิธีโดแล้ว โอ้โดกันอีกแล้วอะไรวะ มันวิ่งผ่านแล้วมันก็โดนดีได้เดี๋ยว
ผัดกันด้วย ผัดกันด้วยผัดกันมา
ม้วนทองเขาต้องการทองบ้างมาจากเรา
พี่ชั้นสองพี่ชั้นหนึ่ง
ฟ้า
ฮะ
แบบฟ้าอะไรที่ฟ้า
โอ้ยได้ขั้นสองไม่ได้ขั้นหนึ่ง
เขาก็ได้กระสอบไหมอ่ะ
อ๋อ ปาล์มเจ้ากลับได้นะ มีธนูรีเจนละ
มาที่หนูเอาต้าผม
เออเอาตายยิงเลย
รีเจน รีเจน
พี่เกือบลงตาย
นี่ ไม่โดน
มาดิ
ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโดนผลักโดนผลัก
นี่เปิดตูด ทุกคนลุย
โดน
โอ้โห
โดนเนื้อ
นี่
โดนสุกโดนสุกโดนสุก
ไอโดนอ้าวตาย
โดนสุกโดนสุกโดนสุก
ไง
โดนสุกโดนสุกโดนสุก
ทุกคนลุย
กินสุกกินสุกกินสุก
ลุยอือ
กินสุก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 
อือเขาบอกเลย สงครามธนูกับสงครามดาบเริ่มกันแล้ว เขาไม่ยิงไม่โดนอะไรเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ใครฆ่าเนี่ยโคตรรัวเลย
บอกเลยเขาถ่วงเวลาให้อาจจะ support ไม่ได้นะหรอก
เอ้ยเรามีธนูรีเจน
อือตัวนี้เขาตายแล้ว
บอกเลยเราปิดให้เราปิดให้
อุ้ยสลามเป็นจัดการเลย
เราปิดให้เอาไปเอามาเอามาเอามา เอามาเอามา อาฟอร์ดให้คิว
ให้มันฆ่าให้มันฆ่าให้มันเออคิวกัน เดี๋ยวเขากับสลามจะยิงกันใหม่เอ้ย
นั่นแหละเยี่ยม
คลิปนี้ก็ฟอร์ดปิดตัวได้ดิ
ไปละไปนอนแหละ
อ่าฟอร์ดปิดรายการกันดิ
คุณบ้านซีเกมเจอปืน
พูดไนทุกคนหลับฝันดีจ้า
ก็ หลับฝันดีนะก็กด subscribe
โอ้เสียง
หลับแหละ
แล้วกด กดไลค์นะไม่กดแชร์ก็ได้ตามใจครับ Goodbye see you again
เจอปืน
จบ จบแล้วเพื่อนเอาลงแน่นอนไม่ต้องห่วง
โอเคลงแน่
แต่ก่อนนี้แป๊บนึง render แบบ
เอนเดอร์เลย
เขาไม่รู้ render คืออะไร
อ้าว ยังไม่ได้